นี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีคณะกรรมการไตรภาคีขึ้นค่าแรง มีมติอนุมัติปรับค่าแรงขั้นต่ำ 77 จังหวัด 2-16 บาท เป็นการปรับ ขึ้น ที่น้อยมากเพราะค่าครองชีพก็สูงขึ้นทุกวันซึ่งรัฐบาลก็พยายามทำลายวิธี แล้วเพื่อลดค่าของ ค่าใช้จ่ายทั้งลดค่าไฟพักหนี้เกษตรกรเพื่อบรรเทาความเครียด และความเดือดร้อนของประชาชน ขณะเดียวกัน การเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะ มีประชาชนกว่า 10 ล้านคนต้องพึ่ง ค่าแรงขั้นต่ำซึ่งต่างจังหวัด ขึ้นเพียง 7-12 บาทขณะที่รัฐบาลพยายามผลักดันให้ ประเทศไทยมีอุตสาหกรรมไฮเทคและ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเดินทางไปต่างประเทศและดึงให้บริษัทยักษ์ใหญ่มาลงทุนแต่ผู้ประกอบ การหรือนายจ้าง ตน ต้องขอวิงวอนอ้อนวอน เพราะกลุ่มแรงงานเป็นที่ ถูก ผลักและ ทบเยอะที่สุด ซึ่งการขึ้นรายได้ เป็นสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่ว่ามากกว่า ค่าจ้างแล้วนายจ้างของ ไม่ได้พัฒนา โดยรัฐบาลก็จะพยายามช่วยเหลือเปิดตลาดใหม่ ให้ซึ่งนายจ้างเองปัจจุบันก็ได้ประโยชน์ ฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้ว เราจะ ยอมหรือทำให้ แรงงานไทยค่าแรงขั้นต่ำติดดินอย่างนี้ประเทศไทยใกล้เคียงญี่ปุ่นเกาหลีสิงคโปร์ ค่าแรงขั้นต่ำเกือบ 1,000 บาท แล้วจะยอมให้แรงงานไทยเป็นแรงงาน ขั้น 2 ขั้น 3 ลง ของโลก หรือซึ่งทุกอย่างก็ต้องทำควบคู่กันหากทำ อย่างเดียวมันคงไม่ได้ หรอกเพราะ ว่าจะต้องทบทวนมติดังกล่าวใหม่ แนวทางการพูดคุยจะเป็นเช่นไรนั้น นายกรัฐมนตรีระบุว่าเดี๋ยวต้องมาดูเพราะตนเพิ่งทราบข่าวเมื่อวานนี้ ก่อนย้อนถามสื่อมวลชนว่ามีเหตุผลหรือไม่ หากพูดถึงองค์รวมการทำธุรกิจไม่ใช่ว่าจะขึ้นค่า ใช้จ่ายให้ผู้ประกอบการอย่างเดียว แต่เราต้องพูดถึงรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น อย่างโครงการขึ้นค่าแรงผู้ประกอบการ ก็ได้ประโยชน์ถึงเวลานี้คืนให้ กับผู้ เป็นกำลังใจใน ภาคการผลิต หรือเปล่า อันนี้ก็มาคิดกันว่า ส่วนในพื้นที่ 3 จังหวัด ชายแดนภาคใต้ที่ไม่มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมาหลายปี แต่มีการปรับเพียง 2 บาท นายกรัฐมนตรีตอบกลับ ด้วยเสียงหนักๆ นั่นสิครับ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละเหมือนกัน อย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้หารือกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียโดยพูด คุยถึงเรื่องนิคมอุตสาหกรรมและเร่งรัดการท่องเที่ยวอาทิการเปิดด่านสะเดาซึ่งเป็นโครงการที่สร้างความมั่นใจให้กับ ผู้ประกอบการอยู่แล้ว ตนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงการปรับค่าแรง เพียง 2 บาทตนก็วิงวอนไว้ด้วย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ